สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ รายการเปิดใจสาวลาวเปิดกระเป๋าหนุ่มไทยมื้อนี้เปิดกระเป๋าหนุ่มไทยจริงๆนะครับนะจำสาวอายุสิบห้า สิบหกสิเรียนม สี่ได้บ่ครับอ่าสาวคนหนึ่งอ่าที่ว่ามีหนุ่มไทยใจดีซื้อมอไซค์ให้นะครับนะสั่งปิดใจอ่าอันนี้ก็ปิดไปแล้วก็เปิดใหม่ได้เลยครับก็มีอีกคนหนึ่งอ่าม สี่คือกันนี่แหละหนุ่มไทยอ่าคบหากันมาเลยสักระยะหนึ่งก็หลายเดือนเติบนะครับนะอ่าโอนเงินโอนคำให้สาวลาวคนนี้นะน้องคนนี้นะครับนะคลิปล่าสุดมื้อนี้ก็เห็นอยู่ตัวครับนะผมสิบ่บอกชื่อนะครับนะให้เกียรติน้องเพิ่นนะครับ เดี๋ยวมันสิเสียหายนะครับอ่าความผิดบ่ได้อยู่ที่น้องเลยครับนะเป็นที่หนุ่มไทยเฮาโอนไว้นะครับ ผมบอกหลายๆคลิปแล้วนะครับเสร็จประกองดองบานคลิปนี้ครับเงินเบิดน้องเขาเลยเปิดใจใหม่นะครับ คือเป็นจังซี่ครับ คือรอแรกๆอะหนุ่มไทยเฮานี่ได้ไลน์ได้เฟซขอนำยูทูบเบอร์อ่ามาจองตัวน้องเขานะคุยไปคุยมาน้องเขาก็ยังเรียนหนังสืออยู่อ่ารอได้ไหมพี่รอได้ก็สิประมาณนี้แหละครับนะกี่ไปกี่มาก็มาเกือบปีแล้วมั้งครับ เงินเบิดบาทอ่าบ่ส่งเสียอ่าน้องก็ทวงเงินทวงคำแล้วมั้งสงสัยนะครับอ่าบ่กล้าเงินเบิดเดี๋ยวบ่กล้าเว้ากับเขาเด้ช่วงมีเงินก็โอนทุกระยะนะครับ เดือนละพันสองพันสามพันนะครับนะสูงวัยเฮาคิดว่าคาดว่านะครับ จากคลิปผมฟังมื้อนี้โอนไปโอนมาพอเงินบ่มีบ่กล้าสู้หน้าเขาเด้ครับบาทหยุดโอนนั่นแหละครับบาทในเมื่อหยุดโอนเขาก็ว่าไงป๋าว่าไงพี่ เดือนนี้หนูขอนั่นขอนี่ได้ไหมแม่นบ่ล่ะครับ เหตุการณ์มันสิเป็นจังซี่เด้บ่มีเงินให้เขาบ่กล้าสู้หน้านะครับ บาทนี้เงียบไปเลย หายไปเลยครับ หายเข้าไปในกลีบเมฆเลยครับนะเบิดดากกับหนุ่มไทยคนนี้สูงวัยคนนี้ครับนะมาล่าสุดมื้อนี้ผมเห็นคลิป เห็นคลิปล่าสุดของน้องเขานะครับเนาะมียูทูบเบอร์แอดผู้หญิงก็ไปสัมภาษณ์พร้อมที่สิเปิดใจใหม่แล้วครับบาดอ่าหาคนใหม่แล้ว นี่นี่โทษผู้หญิงบ่ได้นะครับโทษน้องเขาบ่ได้นะครับน้องเขายังได้ยังไร้เดียงสานะครับนะสิบห้า สิบหกเองยังไร้เดียงสานะครับ เขาเปิดตัวหาคู่ก็หวังหาคู่อายุประมาณยี่สิบ สามสิบต้นๆไอ้หนุ่มสูงวัยเฮาก็ไปติดกับดักหนูน่ะ <laughs> รุ่นพวกงูเต็มหัวนะครับนะอ่าผมบ่ได้ว่าเด้ครับ <laughs> ท่านผู้ชมบางคนคอมเมนต์เข้ามาเรื่องนี้ครับนะเพราะฉะนั้นน้องสาวคนนี้น้องพ่อพานก็เปิดใจใหม่แล้วครับนะเพราะว่าหนุ่มคนก่อนน่ะเบิดเบิดดากบอกง่ายๆ <laughs> เบิดดาก เอ่อ โอนก็ไปโอนไปโอนไปเบิดดาก เงินบ่มี บ่กล้าโทร บ่กล้าโทร บ่กล้าสู้หน้า เงียบไปเขาก็เปิดตัวใหม่ อ่า มื้อนี้แอดผู้หญิงก็ไปสัมภาษณ์นะครับ น้องพร้อม น้องพร้อมที่จะเปิดตัวคนใหม่นะครับ ก็มีเข้าไปแล้วครับ หนุ่มไทย น้องเราเว้าว่าอายุห้าสิบแปดปีนะครับ คุยกันอยู่ตอนนี้นะครับนะ อายุห้าสิบแปดปี เป็นสิงโอนไวหรือสิงโอนช้า คือคุยเล่นๆก็บ่จักครับนะ เพราะว่าน้องเขาเขาบอกว่ามื้อนี้ว่าสถานะยังบ่ชัดเจน สงสัยสิได้เบิ่งคลิปเตือนใจหนุ่มไทยนี่มั้งครับนะ เปิดกระเป๋าหนุ่มไทย เปิดใจสาวลาวนี่ล่ะ สงสัยเบิ่งเบิ่งรูปมวยอยู่ น้องเขาอายุสิบห้า สิบหกยังเรียนหนังสือนะครับนะ สิไปจีบไปลมม่วนนำได้นะครับนะ โอนไปห้าร้อย หกร้อย หรือพันมันได้แต่ละเดือน จีบม่วน พอให้หัวใจชุ่มชื่นมันได้ครับ สิไปหวังเอาเป็นลูกเป็นเมีย มันบ่ได้ ผมบอกหลายครั้งแล้วนะครับนะ อายุห้าสิบแปดกับอายุสิบหก มันห่างกันจักปีอะไรดู สิบแปดกับห้าสิบหก เอ้ย สิบหกกับห้าสิบแปด เกือบสามสิบอ่ะ ห่างกันนะ เป็นหลานซะไปนะครับ น้องเขาบอกตามคลิปวันนี้นะครับนะ น้องพ่อพานเราว่าก็มีหนุ่มมาอยู่บ้านจัก อ่า ห้าสิบแปดเขามาคุยใหม่แล้วนะครับนะ อันนี้โทษผู้หญิงบ่ได้เลยครับ โทษน้องผู้หญิงบ่ได้เลย เขาเปิดใจมาเจ้าสิคุยบ่คุยเรื่องของของพวกเจ้านะครับ เจ้าไลน์แอดเข้าไปคุยนำเขาก็คุยนะครับ ตามมารยาทนะครับบ่มีปฏิเสธ ผู้ใดโทรคุยในไลน์คุยเฟซเขาก็คุยนำตามมารยาทนะครับนะ เจ้าสิไปคุยโว้อวดมีเป็นเจ้าของโรงงาน มีสวนกล้วย สวนบักนัด สวนบักมี่ สวนยาง คุยโว้อวด เขาก็ขอเงินเจ้าแล้วบาดนี้ เจ้ารวยจริงบ่ เขาลองขอ เขากล้าขอมาเจ้าเจ้ากล้าให้ โอนไปโอนมาเบิดดากคือเก่านะครับ ห้าสิบแปดบ่ทันบ่ได้เกษียณนะครับบ่ทันเกษียณเด้ นอกจากเป็นหนุ่มสาวโรงงานเกษียณอยู่ห้าสิบห้าแต่ว่าเป็นข้าราชการนี่บ่ทันเกษียณนะครับ อ่าถ้ามีเงินเดือนก็โอนได้ทุกเดือนบ่มีปัญหานะครับนะ คนก่อนนี่ก็ได้มอไซค์เป็นคันน่ะเด็กน้อยมสี่นะครับนะ ผู้ใหญ่ใจดี โอนผ่านแอดคนหนึ่งน่ะ โทษผู้หญิงบ่ได้เลยผมย้ำเสมอนะครับ เพราะว่าวัยรุ่นเด็กน้อยสิบห้า สิบหกนี่โทษเขาบ่ได้นะครับนะ แอดเขาก็ไปถ่ายคอนเทนต์เพราะว่าเขาเขาอยากได้ยอดไลค์ยอดวิว เขาก็เอานั่งเด็กน้อยไปนั่งเขาในจอนะครับหนุ่มไทยเขาก็เห็นว่าน่ารัก คนนี้ก็น่ารักอีหลีขอเฟซขอไลน์ก็ไปไปคุย คุยไปคุยมาก็บ่มีแนวเฮ็ดก็โอนละบาดนี้ครับ โอนไปโอนมาก็เบิดตูด นะ ผมก็ย้ำไปแต่คำเก่าเลยครับนะ เพราะฉะนั้นเตือนกันนะครับนะ สิงโอนไว้ทั้งหลาย ให้เบิ่งรูปมวยรูปการนะครับนะ จีบเล่นจีบหัวได้นะครับนะ โอนให้เป็นลูกเป็นหลานให้เงินนิดๆน้อยๆใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ แต่ว่าสิไปให้แบบทุ่มทุนสร้างหวังเอาเขามาเป็นเมียมันบ่ได้ครับอายุมันห่างกัน อ่าสิบแปดกับสิบหกอ่ะเขาอยู่มสี่นะครับนะเห็นว่าเขาว่ารอได้ไหม รอได้ไหมถ้ารอไม่ได้ไม่เป็นไรถ้ารอได้ก็รอไป จากมสี่ ประเทศลาวฮอดมเจ็ด เพื่อที่จบมเจ็ดก็อีกสามปี คันโอนเดือนละพันไล่ไปที่ครับ สามปี ถ้าโอนเดือนละสองพันก็ไล่ไปที่ครับสามปี <laughs> จบจบมเจ็ดบ่รู้เขาว่าเขาสิมักเจ้าของหรือบ่บาด เพราะว่าจากห้าสิบแปดก็สิเป็นหกสิบเอ็ดอายุ เขาก็สิอยู่เขาก็สิอายุประมาณสิบแปดบาท สิบแปดสิบเก้า มันเป็นไปได้บ่ครับความน่าจะเป็นของหลักคณิตศาสตร์ หลักแห่งความรักนะครับ หลักต่างวัยมันเป็นไปบ่ได้นะครับนะ เห็นเขาคุยนำก็สิว่าเขามัก นะครับ นี่แหละผมถึงทำคลิปนี้ออกมานะครับคอนเทนต์เตือนหนุ่มสูงวัยนะครับนะ ถ้าคนไทยอายุสักสามสิบปีไปจีบเลยรับรองติด นะครับ ติดอันต้าน อันนี้มันเกินวัยนะครับนะ จีบเล่นจีบหัวงัวหัวม่วนได้นะครับนะจีบเพราะหัวใจชุ่มชื่นนะครับ สิไปเอาเป็นเมียอย่าคิดผมเตือนหลายๆคลิปแหละอย่าคิดอย่าคิดนะครับ อย่าคิดอย่าโอนไวนะครับ โอนไปซื้อของใช้ประจำวันเล็กๆน้อยๆได้นะครับนะด้วยความเมตตากรุณานะครับ ฮักแพงกันเป็นลูกเป็นหลานนี่โอนได้ครับ ถ้าโอนไปมัดใจเป็นคู่ครองให้ทุกเดือนทุกอย่างหลายๆโอ้ย ยากครับยากให้คิดใหม่ด้วยครับเด้อ คนใดที่เป็นเหยื่อต่อไปนะครับนะผมใช้คำว่าเหยื่อเลยครับนะ อายุห้าสิบหกสิบ สมองน้อยเกินไปนะครับนะ ผมไม่ด่าเลยครับแต่ว่าให้คิดทบทวนนิดนึงนะครับ คันรวยจริง ให้ดูความเสน่หาให้ไปเลยครับเพราะว่าเงินกับเงินเจ้านะครับนะ ที่ผมเบาได้เตือนคนเนี่ยว่า มีพอสำนันนะ มีพอสำนันอย่าเฮ็ดเถาะนะครับอยู่ดีๆดีแล้ว นะครับ อ่าจีบสาวเห็นสาวสักหน่อยอย่าหาวใส่นะครับนะ เห็นสาวแม่ฮ้างอายุสี่สิบสาม สี่สิบสี่ก็คือบ่มีไผโทรไปหาเราสองคนเปิดว่า จำเป็นยังต้องหาแต่สาวเด็กน้อยนะครับเนาะ มันเฮ็ดให้เสียเงินเสียคำหลายนะครับนะให้คิดเบิ่งครับนะ เขาอยู่มสี่ เพื่อที่จบมเจ็ดอีกสามปี นะครับเห็นบ่เขาว่ารอได้ไหมเรียนจบ จะโอนเท่าไรละบาทนี่ครับ <laughs> ฝากไว้คิดซ้ำเนี่ยครับสูงวัยไทยครับสวัสดีครับ